ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍເປັນວັນທີยี่สิบสี่เนาะ เป็นมื้อสิออกไปเดินทาง แล้วก็พากันกินข้าวกินน้ำก่อน เพราะว่าการเดินทางเที่ยวนี้แม่นต้องออกไปตอนกลางคืน ย้อนนั้นออกตอนค่ำเนาะเดินทางกลางคืน แล้วก็ไปฮอดแม่นไปหล่อเลยนะ นี่เฮาเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องเอ้ย
อยากกินข้าวนี่นะพี่น้องกินข้าวแล้วสิขึ้นเดินบิน
เต็มเลย กินข้าวกินน้ำเนาะวันนี้ แม่เป็นจังไดรู้สึกแนวใดสิออกเดินทางนะ
รู้สึกตื่นเต้น
<laughs> อันนี้ตื่นเต้นอีหลีเด้อนี่ <laughs> ความรู้สึกเพิ่น <laughs> เป็นจังได
สิกินข้าวแล้วก็สิออกไปเดินบินเตรียมไปสัมผัสกับอ่าสโนว์
เอ อ บรรยากาศเย็นติดลบ
เออลองเบิ่งมันสิเป็นแนวใดเอา
อยู่บ้านนี่แม่เคยอยู่อากาศส่ำใด สุดๆความหนาว
สุดๆมันซ้ำมื้อนี้แหละ
ประมาณเลขเดียวเนาะสุดๆเคยอยู่แม่นเลขเดียว
จักองศาเออ เออ
แต่ว่านี่สิไปเลขลบบ่แม่นว่าเลขเดียว
ลบติดลบอืม
เอ้ย
จักสิเจอแนวใดมากไข่มากก็บ่จัก
ความรู้สึกตื่นเต้นแฮงบ่แม่
เออพวกกระไดตื่นเต้นอยู่
อ่าเตรียมยังแน่ล่ะ
เตรียมจักสิครบหรือบ่ไปบ่พอก็ถือว่าอดหนาวมา
นั่นจังได๋ล่ะบาดนี้
เออ
นี่ของกินเฮาเนาะเตรียมสิกินก่อน
เออ
เพราะว่าเฮาสิออกไป
เอ๊ะยังเฮ็ดสลัดเอา
เดินทางกลางคืนแม่นเฮาต้องกินข้าวกินน้ำไว้ก่อนเนาะ เพิ่นนัดกันหันแม่นอ่าเก้าโมงครึ่งแม่นให้รวมโต๊ะกัน แต่ว่ายนต์ออกแท้ๆแม่นสิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที
อืม
เขาให้เฮาเตรียมเพื่อแบบว่าไปโฮมกันหั้นนะย่านว่า เออ เพื่อเช็คอิน เพื่อผู้นี้ซ่าเพื่อผู้นั้นเตื้อยหั้นนะ
อืม
ย่านตกยนต์เด้คันตกยนต์นี่แม่นจบข่าวเลย
พูนยังสลัดอยู่พุ่น
อืมอย่างสลัดนี่ของกินเนาะ
สลอง สลองเขา
เอ อ กินข้าวไอ้บิ๊กเป็นคนอันนั้น ตักข้าว
เสิร์ฟข้าวให้พ่อให้แม่
เสิร์ฟข้าวของกินเฮาก็สิมี จื้นเต้าหู้พี่น้อง แล้วก็ต้มเค็มเต้าหู้แฮ่คือมีแต่เต้าหู้
บ่ใส่เต้าหู้สองสามตอนนะ
เออต้มเค็มสามชั้นเนาะ
ต้มเค็มสามชั้นใส่หม่ำ
เออ
นี่
นี่ของกินเฮา
อืม
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งสาวๆให้สลัด นี่เออลายเพิ่นเฮ็ดสลัดเด้อพี่น้องเอ้ยป้านี่คือสลัดปลาทูน่าเนาะอ่าใส่ไข่นำเนาะ นี่มันไข่ ไข่เป็ดไข่ไก่
เก็บ
อู้ใส่แล้วบ่มักเล่น
นี่มัน
อยู่ลุ่มบ่เออ อันนี้มันทูน่าเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นหาสามสบู่บ่เกี่ยวกัน มาบ่ใส่ก็ได้นะซบมือล้างใส่สไลด์เก่งๆแล้วก็แล้ว
แต่ว่ามือข่อยล้างจับได้สันได้อยู่แล้ว
บ่ใส่ดอกนะกินเองเฮาบ่ได้อันนั้นบ่เป็นหยังดอก
ย่านพวกเจ้าขี้เดีย
โอ้ยอยู่เพื่อนเขาก็เฮ็ดแนวนี้ตลอด อืออยู่เฮือนเขาก็เอามือตลอด เออเอากินกินกิน กินข้าวกินน้ำพี่น้อง
เลือกกินเขาพี่น้อง
มากินข้าวพี่น้องเด้อเตรียมโตจังหน่อยเฮาสิออกเดินทางพากันอาบน้ำอาบในเนาะแล้วก็เฮารู้สึกว่าฝนอันนั้นมานี่นะสองมื้อที่เฮามาเวียงอากาศอยู่ลาวก็รู้สึกว่ามันเย็นลงพี่น้องแล้วมีลมมีหยังแหน่
เย็น เย็นก็ดีแหละเพราะว่าให้เฮารู้สึกความเย็นมาก่อนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเอ้าแม่น
เกียมพร้อมเนาะเอออิหยังล่ะหมอนั่น
คันฮ้อนๆแล้วไปเจอหนาวโลดเฮาหนักเด้
นักเนาะ
อืม
ใครแน่แหละเฮาแบบว่าว่อมๆไปนำ
เจอเย็นก่อนดีแล้ว
จังได๋ให้หยังเฮ้ยเป็นอีหยังเป็นหยังนี่ What happened? มานี่เจ้าของถามนี่ What happened? เบิ่งยังบีบให้นี่ลิน What happened? ว่าเบิ่ง What happened? What happened? What happened? อู้ อืมกินหอดมันพี่น้องเอ้ยนั่งหน่อยๆนี่เพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเนาะก็เลยว่าเพิ่นหันยามใดเฮาย่างหนี้แต่เพิ่นหันเพิ่นสิแบบ อืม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 ได้แบบสร้างความสนใจเห็นของความสนใจให้เฮามาหาเพิ่นเพิ่นอยากให้เฮาเล่นน้ำเด้พี่น้องอืมอืมอืม <laughs> เดี๋ยวเจ้าของสิเตรียมเครื่องเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กินข้าวกินน้ำเลยประมาณมื้อนี้ตอนนี้ก็แปดโมงละจักหน่อยก็เก้าโมงพากันออกไปสนามบินได้บาดนี้ เดี๋ยวเป็นจังไดติดตามไปนำกันเนาะนี่ก็คือบรรยากาศการเตรียมโตพี่น้องเตรียมโตที่จะออกเดินทาง ว่าเราเตรียมหยังแหน่ไปไปพุ่นกับไปลองกินอาหารบ้านเขา
อืม
นั่น
เขาสิให้เอาไป
ยากอีกแล้วหาแนวยากอีกแล้วบ่ได้ดอกขี้คร้านเนาะแม่เนาะขี้คร้าน ถ้าไปเฮ็ดแบบงามๆไปเป็นอันนั้นไปเป็นคุณหนู ไปนั่งใส่สิทธิพิเศษ ให้มันคุ้มเงินเฮาเออสำหรับส่วนนี้ได้แจ้งราคาเพิ่นแล้วบ่เด้เนาะค่อยได้บอกแล้วบ่หลายคลิป
จังได๋
เนาะทัวร์นี้มันถืออยู่คนหนึงแปดร้อยหกสิบเด้อพี่น้องเด้อไปกับทัวร์น่ะแต่ปีก่อนๆที่สองไปปีสองพันสิบเก้าหั่นกับโปรแกรมทัวร์คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าบ่มีไปลานสกีรีสอร์ทนี่ก็ถืออยู่ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยดอลลาร์ปีนี้แปดร้อยดอลลาร์ถือว่าทบครึ่งกันเลยพี่น้อง และจ่ายเงินกีบตอนนั้นหันแม่นสามล้านเก้าแสนเก้าสิบหน่อยพวกเนอตอนนั้นเขาจ่ายค่ะเขาไปปีน่ะ แล้วบัดนี้ตอนนี้มาไล่เงินกีบถึงยี่สิบเอ็ดล้าน เอาเรื่องพี่น้องเอ้ยถือว่านักเติบแต่ว่ากับมันก็ตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะอยากเห็นเนาะก็เลยว่าไปก็ไปไป <laughs> ในความอยากเห็น นี่คืออาหารเฮากินข้าวกินน้ำพี่น้องแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
แม่เดี๋ยวถาสลัดก่อนบาดหนึง
กินข้าวแซ่บ มันอิ่มแล้วสิ หิวได้แบบ
อยู่นี่กินต้มเค็ม
กลางคืนเขาก็ให้ยังกินอยู่บ่
ไม่จะสั่งได้
ซื้อเอา
มีมีมีหยังขาย
ไปรอมินิมาร์ทเนาะ มันมีมินิมาร์ทเด้
บ่หนาเครื่องยนต์เขาขายมีบริการเครื่องนี้
โอ้ จะยันหิวในยอนฮะ
อ่า
บ่อย่างเลิกคนอยู่
ในโรงแรมมันติหรือในยอนเออในยอน
น้ำยนต์น้ำยนต์
ซื้อเอาปีนั้นบ่จื้อบ่กูสั่งมีเขาเอากูเท่าใดว่าหาสิบเหรียญบ่เท่าใด
มิวเออ เออ
หิวเขา
แบบ
บ่ติ
ขนาดยนต์ไทยยังแพงแล้ว
เออบ่อันนั้น ข่อยไปบาหลีแต่อยากหัว
แห้งแค่ใด
ข่อยกับเอิ้นหนูหั่นข่อยบ่มีเงินเนาะมีแต่เงินบาทบ่กล้ากินหยังบ่กล้าสั่งหยังเพราะว่าบ่ได้แลกเงินสุดท้ายเงินบาทเขาก็เอา
อืม อืม
เฮ้ เออเงินบาทก็เอาทั้งยนต์ค่ะ
เพราะว่ามันเที่ยวลาวเลยเที่ยวไทยเลยมันเลยมันสิบ่เอา
เนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาบินจากไทย
ว่ายังบ่ได้ว่ายำสลัดจะสิอิ่มแล้วนี่
ไปอินโดเด้
อิ่มปลาเลยได้นี่
สิอิ่มถ่าแล้ววะ
โอ้ของแถมเนาะ
ยังคนยังคน
ของแสบมาน้ำลัง
สองจานบ่ตั้งสองเบื้องเนาะ หมักแตงพี่น้อง อันนี้คือต้มเค็มเนาะเราต้องกินกับหมักแตงนี่แซ่บแซ่บๆเด้อ อ่ะมามามาโอ้ยำสลัดฝีมืออะไรกับฝีมือเออดา บ่มีแต่ฝีมืออะไรเนาะ
มาเงียบไปไปได้ครับ
อ๋อยำสลัดพี่น้องเอ้า
เอาตัวเขาไปถึง
จานเขา กินกินแล้วก็ไปส่งพ่อข่อย
ขี่มือแท้นะคะ
ขี้มือ
สิบนิ้วอีหลีเลย
นี่ทั้งว่าหมักแตง
ของแท้นะ
กินกับอันนั้น
ลูกข่อยคือมิดแท้
นั่นเด้ซิงโทรศัพท์เลยเด้
เขาก็อิ่มเลยมันจะกินเลย
นี่พี่น้อง
หอดหรอ
นี่ต้มเค็มนี่สองมากสุดเนาะ ต้มเค็มมาใส่เต้าหู้น้ำ
บ่ตักอีกถ้วยหนึงจานหนึงไปบ้าบ่เก็บได้
แล้วก็ใส่ ปลา
เอาจานหนึงตักเบื่อใส่สมเก็บ
เดี๋ยว
เหลือ
ถึงบ่ล่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกระเทิน
เอาอยู่ก็อยู่
เอาก็ได้
แดง
นี่พี่น้องเต้าหู้
แซ่ป้าไว้อีกก่อนไป
อืม
กินเขาก่อน
ก็จะ ผมคิดมัน
เออกินเขาก่อน
ได้อีบอก
ตัวนี้แม่เราเห็ดมันพอดีงะมันนะมันมื้อนั้นเราเห็ดอย่าเค็มเนาะ
เออได้
คิดไม่ใส่ลายบ่
บ่ทำทำอีถันพอดีแล้วทำอีทำออกโตเดียวพอดีว่ามาใส่ตืมอีกค่ะ
อืม
เอ๊ะตะหูขายดีบ่แหละตะหู
แล้วอีเนี่ยเบาวะ
อืม
ให้
ไปบ่ออกเลย
อืมแซ่บแซ่บ
เออ
ยำสลัดคงอร่อยจริง
อืม
อืม
ได้จริงเลยว่าใครไม่ใช่จัก ขายก็ได้
อันนี้เป็นปลาทูน่าอาหารญี่ปุ่นค่ะ
ไป
อืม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 อะไร
แม่มันสิมากินเขามันก็เตรียม
อืมและอันนี้ลูกพูดเดี๋ยวมาลูก
เดียว อ๋อ
เอาไข่มันกิน
ยิงยิงยิง
มันมากินไข่มัน
เอาไป
นี่มากินไข่อะ
อื
ไป
ม
ลองลง
อะไข่
จะได้กินข้าวบ่ อิ่มแล้วพ่อสอ ได้การ์ตูนได้หรอ
ไปนั่งการ์ตูนไป
เซ็ตมือบ่เซ็ตบ่มือเซ็ตติล่ะ
ไปนั่งการ์ตูนไป ไปบังตูนไป
เวลาชุดหมักอันนี้พี่น้อง
มาน้ำเหม็นไหม มานั่งน้ำเหม็นเบิ้งมันเบิ้ง
จุนเต้าหู้
นั่นน้ำใครก็ได้
อืม
จับกับเจียวกะปิ
เรามากิน
ไปไปไปเบิ้งต้นปุ่น
ไปบอกกายไปทางนั้นก็ได้
บางคืนเบิดละจึงมาเอาไข่อีกเด้อ
ก็ไปแล้วเรา
เอาตุนมา
เบิดละจึงมาเอา
มื้อหน้าคาดว่าซื้อมาซื้อเต้าหู้และหานี้เด้อล่ะบ่
อืมนั่นแหละเล่นคอมเมนต์ตลอด
แม่นบ่ล่ะ
หึ
เต้าหู้ห่านเวียดนั่นนี่บ่
อืม
อืม
ทางที่พี่เลยอะ
เห็นบ่ อืมข้างหาทีวี
หืมจำแก้วอันนี้เลยนะ
อืมจากเยกะปิ
แก้วกะปิ
หาไปกินอยู่เวียดกับกระแสบได้ นี่กำเปิ่งค่ะ
เอางานให้จังสินะแต่ขัวผักบก มันยังเข้ากัน
อืม
เออบอกเรื่องคนมันขึ้นแล้วได้หันใจคือมันสือผักบงมาขัวแล้วมันเด้
เขาเขาบอก
ผักบงอันนั้นนะ
อืมผักบกน้อง
ผักบงกรอบนะเออผักบงน้องอ่ะ
อืมเขาบอกธรรมศาสตร์
อืมบ่แม่น
มันจะบ่หยาบ
บ่แม่นแม่ยังคิดฮอดตอนมื้อวานนี้เฮาไปหลอกวะอยู่หานจีน
แม่น เออเห็นเขากินหั่น
อยากอยู่ได้เมื่อวานนี่ก็อุ้ยคือว่าหลายเลยอาหารก็
มากินข้าวไว้
เป็นยังเหรอ
น้อยกินไข่มาก
สั่งอาหารสองอย่างสองสองแสนเท่าใดก็เวลามันเอา
อ่ะไม่กินไก่นี่แมวไก่ให้นี่เอา
จานละแสน
จ้าจ้า
อืม
เออจานละแสน
ถึงจีนปากเกาะ
อ่ะกินไก่นี่
ก็แต่ก็แซ่บแล้วเฮ็ด
มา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 
อืม
หากเขาบอกเขียนราคาเนาะ
ตัวเมียนะ
อืม
เออเก่งแท้
เขียนราคายังว่าช่างเตียนนะ
อาลินเนี่ยเบิ่ง มีใคร มีอาลิน
ต่างดาว
ไปกินอาหารจีนเขาว่าผมใจปั๊บ
เฮ็ดอยู่เพชรไปจ้ะ
เออ
อืมทุกสิ่งที่อาหารมันจะแบบมันสั่ง
เฮ้ยเราเอาไปกินยังวะ
มันอยู่ราคาอยู่
แต่ว่าระวังนิ้วมือ จะมวนอยู่ใดว่า
พี่น้อง
เป็นเยาวราชเลยนะ
กำลังเดินทางออกไปสนามบินเด้อนี่อยู่นี่มัน
เบิ่งมีแต่ป่ายไฟเนาะ
เขตนี้มันเขตไอ้ตลาดจีนพี่น้องเขาเอิ้นว่าเมืองจีนแห่งประเทศลาว
ที่ดีอีเลยคนจีน
เจีย
เอ้เบิ่งแม่ตึกพุ่นน่ะโอ้ยตึกบักใหญ่เนาะ ไฟหุ่งที่เอฟอยู่จนบ่คือเมืองลาว เบื้องพี่โรงแรมเต็มเนาะ
ที่โรงเรียน
เบื้องพุ่นก็มีอาหารเอาอาหารยังเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ชีวิตคือสิมีแต่หา
นี่เส้นนี้เนาะเราก็สิเดินทางไปที่สนามบินมื้อนี้ก็สิอัดๆกันมาเนาะเพราะว่าค้าเมื่อพวกเพิ่นหัน
เนาะ
<laughs> อันนั้น <laughs> ย่านเหงาพี่น้องก็เลยมานั่งหัวซ้อนๆกัน <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ้ายเอาไปส่งเด้อ นี่พี่น้องอันนี้ กล่องนี้แม่นไอ้ไม้นี่แม่นไอ้สายเพิ่นให้ยืมไม้เนาะพี่น้องเราแล้วก็ค่าค่าตั้งกล่องนี่แม่น
เดี๋ยวจะห้องเปิดก่อนข้าวนึง
ของไอ้ ไอ้สายเพิ่นให้เนาะเพิ่นให้ทดลองงานพี่น้องเอ้ยนี่
แม่เขาเช็คอินเนาะก็สิสิบโมงสิบโมงครึ่ง
ก็มีแต่รถทัวร์
บอกกระเป๋า
โอ้รถทัวร์เข้ามาครับแขก
เยอะเนาะ
โอ
ทัวร์หลาย
โอ้จะเบิ่งสรถเลียดออก
กูนะ
โอ
มา
ทางออก
้
จะติดน้อง
รถติดแท้ติดว่าพุ่นน่ะ
อย่างนี้มันเพิ่มเที่ยวบินบ่
ทางเขา แม่นมันมีเพิ่มเที่ยวบินโยนน่ะ
ใช้ต่างประเทศ
แม่นถ้าต่างประเทศนะ
เออ โอ้รถติดแท้ติดว่า
แต่ภายในเบิดแล้วภายในบ่มีคนแล้ว
เออภายในสุดๆฮอดแต่ตอนเฮามาแหละแปดโมง
นี่ภายนอก
ຮອດສະໜາມບິນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຕຽມໂຕອອກເດີນທາງໄດ້ <laughs> ມື້ນີ້ມາເຊັກອິນກັບຄົນຫຼາຍຫຼາຍເນາະ ມາເອົາປີ້ຍົນພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຮົາມາເອົາປີ້ຍົນເນາະ ຄົນຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າເລີຍ ເຂົາເຈົ້າກໍມີຖ້ຽວບິນເນາະ ຮອບເດິກ ນີ້ເຮົາໄປມັນກາງຄືນ ບໍ່ໄດ້ຕື່ນມາແມ່ນຮອດແລ້ວກໍໄປທົວຕໍ່ເລີຍ ອ່ະ ດຽວເຈີກັນໃໝ່ຢູ່ທີ່ເກົາຫຼີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າຊິເດີນທາງຈັ່ງໃດ ວິທີການໄປແນວໃດ ຕິดตามใน อี พี ต่อไปเลยเด้อ สำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะจบเท่านี้ เจอกันใหม่อยู่ที่เกาหลีพี่น้อง บ๊ายบาย